ชื่อเซียนครับผมอาชีพผมก็ขายเสื้อผ้าครับผมไม่มีแรงบันดาลใจครับผมอยากซื้อผมเห็นก็เอ้ยแม่ง เอาซื้อมาเล่นเลยครับผมโดยที่ไม่มีพวกไม่มีพ้องเล่นเบนซ์มาก่อนนะครับผมก็ซื้อมาเลยครับซื้อมาในแบบในความโง่ๆเลย ไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมว่ามัน เยอรมันมันแข็งแรงพี่แบบพวก ชุดชุดแบบข้างหน้าคานหน้าอะไรผมว่ามันแข็งแรงก็มีศึกษามานิดนึงครับว่าก่อนที่จะซื้อ ก็ประมาณว่าเอ้ยแข็งแรงมันน่าจะปลอดภัยสำหรับตัวผมแล้วก็ที่เลือกหนึ่งสองสี่อะครับผมก็เพราะว่าเห็นมันเป็นรุ่นแรกเห็นมันครั้งแรกแค่นั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าหนึ่งเก้าศูนย์คืออะไรหรือคืออะไรผมซื้อแม่งเลยประมาณนี้ ช่วงล่างก็คือผมบิ้วใหม่หมดเลยเก็บใหม่หมดทุกทุกอย่างเลยครับลูกยงลูกยางลูกหมากคันชงคันชักผมทำใหม่หมดครับผมแล้วก็ไปจบที่ถุงลมช่วงล่างครับแล้วก็ขึ้นมาก็เป็นผมจะเป็นสไตล์แบบว่าไม่ได้ซื้อ อะไรแบบอะไร amg พวกฝาท้ายพวกอะไรเงี้ยครับผมก็อาศัยเป็นแบบว่า custom ตีมืออย่างสปอยเลอร์หลังผมก็ตีมือตีมือขึ้นมาเลยครับงานเหล็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็กันชน กันชนกับชายล่างก็จะเป็น amg ครับผมเป็น amg ภายในเน้นเก็บเดิมครับพี่เดิมๆหาของเดิมๆใช้ครับผมผมว่าเดิมข้างในมันสวยอยู่แล้วครับเบนซ์แบบดูแบบเรียบหรูอะไรเงี้ยพี่ก็ให้มันสะอาดสะอาดครับผมผมไม่ได้ไปตามว่าภายในต้องดำต้องอะไรเงี้ยพี่ผมว่า ผมสำหรับผมว่าเอาแต่งในที่ตัวเองชอบอะครับผมไม่ชอบแบบว่าเอ้ยตามกระแสหน่อยอะไรเงี้ยพี่เครื่องยนต์ผมก็วางเจเรียบร้อยครับ ประสบการณ์ที่อยากแชร์ก็คือศึกษาก่อนอย่ารีบร้อนแบบผมศึกษาก่อนพี่เดี๋ยวนี้มันมีเช่นจะเล่นอย่างเงี้ยครับมีคนเขาขายเยอะหรือว่าตามรุ่นพงรุ่นพี่ศึกษาก่อนดีกว่าจะได้ไม่เจ็บครับแล้วก็ไม่เสียเงินเพิ่มหรือไม่ใครอยากจะแบบปรึกษาอะไรเงี้ยในฐานะที่ผมเจ็บมาก่อนอย่างเงี้ยก็เด็กเบนซ์พี่เพจเด็กเบนซ์พิมพ์เข้าไปเลยครับเราพร้อมพูดคุยอยู่แล้วครับผม